PharmaFac Academic Center, a total solution for better life.
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเนื้อหาจากโมดูล สี่ กันนะคะ ว่าด้วยเรื่องเครื่องมือวิธีการสำหรับการประเมินความเสี่ยงด้านคุณภาพ หรือ คิว อาร์ เอ็ม Tools ค่ะ
ครับผม ซึ่งแหล่งข้อมูลเราก็มาจากตำราเรียนโมดูลสี่นี้แหละครับ เหมือนเปิดกล่องเครื่องมือให้วิศวกรคุณภาพเลย
ค่ะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะทำความเข้าใจเครื่องมือต่างๆ แบบไม่ใช่แค่รู้ว่ามีอะไรบ้าง แต่ต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรหยิบชิ้นไหนมาใช้ให้ถูกกับงานเนาะ
ใช่ครับ เหมือนช่างที่เก่งๆ เขาก็ต้องรู้ว่างานแบบนี้ต้องใช้เครื่องมือตัวไหน ถึงจะจัดการความเสี่ยงได้ดีที่สุด มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ
ถ้าโมดูล สาม ตอนนั้นที่เราคุยกันเรื่องกระบวนการ คิว อาร์ เอ็ม มันเหมือนสูตรอาหาร งั้นโมดูล สี่ นี่ก็คือการมาทำความรู้จักเครื่องครัวสินะคะ
ประมาณนั้นเลยครับ
แล้วการเลือกเครื่องครัวหรือเลือกเครื่องมือเนี่ยมันสำคัญยังไงคะ
อ๋อสำคัญมากครับ เพราะว่ามันไม่มีเครื่องมือไหนที่ดีที่สุดแบบครอบจักรวาล แต่ละตัวเนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อตอบคำถามหรือแก้ปัญหาเฉพาะอย่าง การเลือกผิดก็เหมือนเราเอ่อเอามีดปอกผลไม้ไปสับกระดูก มันก็อาจจะไม่ได้ผลหรือได้ผลที่ไม่ถูกต้องไปเลยครับ
อ๋อค่ะ เห็นภาพเลยค่ะ งั้นเราเริ่มจากเครื่องมือพื้นฐานก่อนไหมคะ ที่เหมือนเป็นการเตรียมวัตถุดิบ อย่าง flow chart หรือผังกระบวนการ อันนี้จำเป็นมากน้อยแค่ไหนคะ
จำเป็นมากครับผม คิดว่าควรจะเป็นสิ่งแรก ๆ ที่ทำเลยด้วยซ้ำ เพราะมันเหมือนแผนที่กระบวนการนะครับทำให้ทั้งทีม เห็นภาพเดียวกันว่าขั้นตอนจริง ๆ มันเป็นยังไง มีจุดตัดสินใจตรงไหน ข้อมูลไปทางไหนบ้าง
ค่ะ
มันช่วยให้เราเห็นจุดที่เอ่ออาจจะมีความเสี่ยง หรือมีโอกาสเกิดปัญหาได้ง่ายขึ้นตั้งแต่เนิ่นๆเลยครับ
แล้ว check sheet หรือแผ่นตรวจสอบเหรอคะ ดูเหมือนเป็นอะไรที่ง่ายๆ
ใช่ครับ ดูเหมือนง่าย แต่ว่ามีประโยชน์มาก โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนข้อมูลเชิงคุณภาพ อย่างเช่น รอยขีดข่วนบนภาชนะบรรจุ ให้มันเป็นข้อมูลเชิงปริมาณ คือนับความถี่ว่ารอยแบบไหนเกิดบ่อยแค่ไหน
อ๋อค่ะ
ครับ มันทำให้เราเห็น pattern แล้วก็ประเมินโอกาสเกิดปัญหาได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
โอเคค่ะ เข้าใจเรื่องเครื่องมือพื้นฐานแล้ว งั้นมาถึงเครื่องมือที่อาจจะซับซ้อนขึ้นมาหน่อยที่วิศวกรคุณภาพน่าจะใช้กันบ่อยๆ ตัวแรกเลย เอฟ เอ็ม อี เอ Failure Mode and Effects Analysis ตัวนี้เด่นเรื่องอะไรเป็นพิเศษคะ
เอฟ เอ็ม อี เอ เนี่ยนะครับ ถ้าให้เปรียบเทียบง่ายๆ มันเหมือนเครื่องมือคิดแบบจะเกิดอะไรขึ้นถ้า หรือ what if analysis นะครับ มันมองจากส่วนประกอบย่อยๆ ขึ้นไป หรือที่เราเรียกว่า bottom up คือมันจะถามว่าไอชิ้นส่วนนี้ถ้ามันจะล้มเหลวเนี่ย มันล้มเหลวแบบไหนได้บ้าง แล้วผลกระทบที่ตามมาคืออะไร
อืม ค่ะ
อย่างเช่น ถ้าเราวิเคราะห์หม้อนึ่งฆ่าเชื้อหรือ autoclave นะครับ ถ้าปะเก็นมันรั่ว นั่นคือ failure mode ผลก็คือการฆ่าเชื้ออาจจะไม่สมบูรณ์ อันนี้คือ effect ซึ่งก็อาจจะนำไปสู่ผลิตภัณฑ์ปนเปื้อนได้ อย่างเงี้ยครับ
เห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วที่เขาชอบพูดถึงค่า อาร์ พี เอ็น หรือ Risk Priority Number ล่ะคะ อันนี้เกี่ยวข้องกับ เอฟ เอ็ม อี เอ โดยตรงเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อาร์ พี เอ็น เนี่ยมันมาจากการเอาคะแนน สาม ส่วนมาคูณกัน คือ S หรือ severity ความรุนแรงของผลกระทบ P หรือ probability occurrence คือโอกาสที่จะเกิดความล้มเหลวนั้น และ D หรือ detectability คือความยากง่ายในการตรวจเจอความล้มเหลวนั้น ก่อนที่มันจะส่งผลเสียออกไป
ค่ะ
ค่า อาร์ พี เอ็น สูงๆ ก็จะช่วยชี้ได้ระดับหนึ่งว่า ความเสี่ยงไหนที่เราควรจะเข้าไปจัดการก่อน แต่เอ่อก็ต้องระวังนิดนึง คืออย่าไปยึดติดกับตัวเลข อาร์ พี เอ็น อย่างเดียว ต้องดู S P D ประกอบกันด้วยเสมอ โดยเฉพาะตัว S หรือความรุนแรง ถ้ามันสูงมากๆ เนี่ย ต่อให้ P หรือ D ต่ำก็อาจจะต้องให้ความสำคัญเป็นพิเศษครับ
น่าสนใจค่ะ เหมือน เอฟ เอ็ม อี เอ จะเน้นมองไปข้างหน้าเพื่อป้องกันปัญหา แล้วถ้าเกิดปัญหามันเกิดขึ้นมาแล้วจริงๆล่ะคะ มีเครื่องมือสำหรับช่วยสืบสวนหาสาเหตุไหมคะ
มีครับผม นั่นคือ เอฟ ที เอ หรือ Fault Tree Analysis ตัวนี้ทำงานตรงข้ามกับ เอฟ เอ็ม อี เอ เลยครับ
อ๋อ ตรงข้ามกันเลยเหรอคะ
ครับ คือมันมองจากบนลงล่างหรือ top down เหมือนเราเป็นนักสืบเลยครับ เริ่มจากเหตุการณ์ที่เราไม่ต้องการให้เกิดที่อยู่บนสุด อย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ปนเปื้อน แล้วก็ไล่หาสาเหตุที่เป็นไปได้ทั้งหมด แตกกิ่งก้านสาขาลงมาเรื่อยๆ โดยใช้ตรรกะ and or gate จนกระทั่งเราเจอสาเหตุรากเหง้าหรือ root cause จริง ๆ เหมาะมากกับการสืบสวนสอบสวนปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วครับ
โห เหมือนมีเครื่องมือสำหรับป้องกันคือ เอฟ เอ็ม อี เอ แล้วก็เครื่องมือสำหรับแก้ไขคือ เอฟ ที เอ เลยนะคะ แล้ว เอช เอ ซี ซี พี ล่ะคะ ได้ยินว่ามาจากอุตสาหกรรมอาหารใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เอช เอ ซี ซี พี หรือ Hazard Analysis and Critical Control Points เนี่ย จุดเด่นของมันเลยคือการระบุจุดควบคุมวิกฤต หรือ Critical Control Points ที่เราเรียกย่อๆว่า ซี ซี พี ในกระบวนการ
ค่ะ ซี ซี พี
ครับ ซี ซี พี นี่คือขั้นตอนที่สำคัญมากๆ คือถ้าเราควบคุมมันพลาดไปแล้วเนี่ย จะไม่มีขั้นตอนอื่นมาแก้ไขได้อีก หรือว่าแก้ไขได้ยากมากๆ ทำให้ต้องมีการควบคุมที่เข้มงวดเป็นพิเศษ อย่างเช่นการกรอง sterile ในกระบวนการผลิตยาฉีดเนี่ย อันนี้ถือเป็น ซี ซี พี ที่ชัดเจนเลยครับ ต้องมีการกำหนดค่าวิกฤต critical limit มีการเฝ้าระวัง monitoring แล้วก็มีแผนแก้ไข corrective action ที่ชัดเจนมาก ๆ
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วถ้าเราอยู่ในช่วงเริ่มต้นมากๆเลยล่ะคะ แบบว่าเพิ่งจะออกแบบโรงงานใหม่ ข้อมูลอะไรต่างๆ ก็ยังไม่ละเอียดมาก ควรจะใช้อะไรดีคะ
อ๋อครับ ตอนนั้นเนี่ยผมว่า พี เอช เอ หรือ Preliminary Hazard Analysis จะมีประโยชน์มากครับ มันเหมือนเครื่องมือสแกนความเสี่ยงแบบเร็วๆนะครับ ใช้ประเมินภาพรวมความเสี่ยงตั้งแต่เนิ่นๆเลย ตอนที่ข้อมูลเราอาจจะยังจำกัดอยู่ เพื่อช่วยระบุอันตรายหลักๆ ที่อาจจะเกิดขึ้น แล้วก็เสนอแนวทางการควบคุมเบื้องต้นเอาไว้ก่อน
อืม ค่ะ
กระจายนะ แล้วก็อาจจะเสนอว่า เออ คุณพิจารณาใช้พวก isolator ตั้งแต่ช่วงออกแบบคอนเซปต์เลย อะไรแบบนี้ครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ตอนนี้เราพอเห็นภาพเครื่องมือเด่นๆกันแล้วนะคะ งั้นลองมาดูสถานการณ์จริงกันบ้างดีกว่า สมมุติว่าเราต้องทำการประเมินความเสี่ยง ประจำปีของระบบน้ำบริสุทธิ์ หรือ Purified Water System ซึ่งมันค่อนข้างซับซ้อน มีอุปกรณ์เยอะแยะไปหมดเลย จะเลือกใช้เครื่องมือไหนดีคะ เพราะอะไร
ครับสำหรับระบบที่มันซับซ้อนมีส่วนประกอบเยอะๆ แบบระบบน้ำบริสุทธิ์เนี่ย ผมว่า เอฟ เอ็ม เอ็ม เอ น่าจะเหมาะมากครับ
เอฟ เอ็ม เอ็ม เอ เหรอคะ
ครับ เพราะ เอฟ เอ็ม อี เอ มัน M bottom up ใช่ไหมครับ เราสามารถไล่พิจารณา failure modes ของแต่ละส่วนประกอบย่อยๆ ได้เลย ตั้งแต่ปั๊ม วาล์วท่อ เมมเบรน ไปจนถึงเครื่องมือวัดต่างๆ คือมันอาจจะใช้เวลาหน่อย แต่ก็จะช่วยให้เรามองเห็นความเสี่ยงได้ค่อนข้างละเอียดและครอบคลุม แต่ว่า เอ่อ ก็อาจจะเสริมด้วย เอฟ ที เอ ได้นะครับ ถ้าหากว่าระบบน้ำนั้นเคยมีปัญหาใหญ่ ๆ เกิดขึ้นในอดีต การใช้ เอฟ ที เอ มาช่วยวิเคราะห์ root cause ของปัญหาเดิม ก็อาจจะให้ข้อมูลเชิงลึกที่เป็นประโยชน์ประกอบกับการทำ เอฟ ที เอ ได้ครับ
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือใช้ เอฟ เอ็ม อี เอ เป็นหลักเพื่อมองไปข้างหน้าป้องกันปัญหา แต่ถ้ามีประวัติปัญหาเดิมอยู่ อาจจะเอา เอฟ ที เอ มาช่วยเสริมเพื่อความเข้าใจที่ลึกขึ้น แล้วถ้าเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมาจริง ๆ เช่น ผล sterility test ไม่ผ่าน ต้องการหาสาเหตุอย่างเร่งด่วนเลย อันนี้ควรใช้ตัวไหนคะ
อันนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยครับว่าต้องใช้ เอฟ ที เอ
เอฟ ที เอ นะคะ
ครับ เพราะเรามีเหตุการณ์ยอดสุดหรือ Top Event ที่ชัดเจนมาก ๆ ก็คือ Sterility Test Fail ตัว เอฟ ที เอ เนี่ยจะช่วยให้เราไล่เลียงสาเหตุที่เป็นไปได้ทั้งหมดอย่างเป็นระบบเลย ตั้งแต่เรื่องของตัวอย่างที่นำมาทดสอบ วิธีการทดสอบ ไปจนถึงย้อนกลับไปดูที่กระบวนการผลิตเลยว่ามีอะไรผิดพลาดตรงไหนได้บ้าง มันจะช่วยให้การสืบสวนของเราไม่ตกหล่นประเด็นสำคัญไปครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะ ถ้าเรากำลังอยู่ในช่วงออกแบบโรงงานผลิตวัคซีนแห่งใหม่เลย อันนี้ควรจะใช้เครื่องมือไหนเป็นพิเศษไหมคะ
ครับสำหรับการออกแบบโรงงานใหม่โดยเฉพาะวัคซีนเนี่ย ในช่วงแรก ๆ เลยช่วง conceptual design ผมว่า พี เอช อาร์ จำเป็นมากครับ เพื่อสแกนภาพรวมอันตรายต่างๆ ทั้งทางชีวภาพ เคมีหรือกายภาพที่อาจจะมี
ค่ะ พี เอช เอ ก่อน
ใช่ครับ แล้วพอเริ่มลงรายละเอียดการออกแบบกระบวนการผลิตแล้วเนี่ย การนำ เอช เอ ซี ซี พี มาประยุกต์ใช้เพื่อระบุและวางแผน ซี ซี พี เอส ที่เกี่ยวข้องกับการปนเปื้อน หรือการควบคุมเชื้อ อันนี้จะสำคัญมากๆเลยครับ อาจจะใช้ร่วมกับ เอฟ เอ็ม อี เอ ในการออกแบบระบบสนับสนุนต่างๆ ด้วยก็ได้ครับ
โห ฟังดูแล้ว การเลือกใช้เครื่องมือให้ถูกกับสถานการณ์ ให้ตรงกับคำถามที่เราอยากรู้คำตอบนี้มันสำคัญมาก ๆ เลยนะคะ
ถูกต้องเลยครับ การที่เราแค่รู้จักชื่อเครื่องมือต่างๆ เนี่ย มันเป็นแค่ก้าวแรกเท่านั้นเอง แต่การเข้าใจจุดแข็ง จุดอ่อน แล้วก็วัตถุประสงค์จริง ๆ ของแต่ละเครื่องมือต่างหาก ที่จะทำให้การบริหารความเสี่ยงหรือ คิว อาร์ เอ็ม ของเรา มันตรงเป้าแล้วก็มีประสิทธิภาพอย่างแท้จริงครับ
สรุปก็คือเรามีกล่องเครื่องมือ คิว อาร์ เอ็ม ที่ดี มีเครื่องมือหลากหลายเลย แต่หัวใจสำคัญจริงๆ ก็อยู่ที่คนใช้ ที่เป็นเหมือนช่างฝีมือ ที่ต้องรู้ว่าจะหยิบเครื่องมือชิ้นไหนออกมาใช้เมื่อไหร่ ให้เหมาะสมกับงานตรงหน้า
ครับผม
สุดท้ายแล้วการตัดสินใจ การตีความผลลัพธ์จากเครื่องมือเหล่านี้มันก็ยังขึ้นอยู่กับคนที่ใช้งานอยู่ดี แล้วปัจจัยอื่นๆล่ะคะ อย่างเช่น ประสบการณ์ ความเชี่ยวชาญ หรือแม้กระทั่งอคติส่วนบุคคล มันจะส่งผลต่อการประเมินความเสี่ยงโดยใช้เครื่องมือพวกนี้มากน้อยแค่ไหนกัน อันนี้อาจจะเป็นคำถามที่เราต้องเก็บไปขบคิดกันต่อนะคะ